สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มคุกสองนะครับ คุกชั้นสองอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพาเดินไปครับ ตามขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ อ่าโดยคุกสองเราจะต้องผ่านไปที่คุกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ อ่าผมฟาร์มนี่ผมจะพาไปฟาร์มหนึ่งกัม หนึ่งกัมก็คือสามสิบนาทีนะครับ ว่าสามสิบนาทีเนี่ย เราจะได้ เงินจนีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาเฉพาะขยะนะครับ ไม่รวมพวกโอริ ไม่รวมพวก steel นะครับ ไม่รวมพวก full plate พวกการ์ดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่คุกชั้นหนึ่ง ซึ่งคุกชั้นหนึ่งอ่ะคนไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้คนหายไปไหนไม่รู้นะครับ อ่า เราก็เดินเดินไปก่อนนะครับ เดินอันนี้พอไปคุกชั้นหนึ่งปุ๊บให้เราเดินขึ้นไป map ข้างบนนะฮะ บนขวา ครับ มันจะไปเจอวาร์ปสีแดงนะครับ อยู่มุมบนขวานะครับ เดินตามผมมาเลยนะครับ ตรงทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าของคุกสองนะครับ อ่า นี่แหละครับคุกสองครับ โดยที่ตัวเรา อ่า โดยที่เราจะตีนะครับ มีอยู่สองตัวก็คือตัวหนู กับตัวอินจัสติกนะครับ ส่วนตัวอื่นก็พยายามเลี่ยงไม่จำเป็นไม่ต้องตีนะครับ แล้วก็ตัวที่จะต้องระวังครับก็คือไอตัว ตัวแมงครับ ไอลูกน้องมายาครับ โอ้โห อ่า มันกัดแม่นมากครับ ถ้าเป็นไม่ได้เบิ้ลนะครับ เบิ้ลได้เบิ้ลไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม ตรงจุดนี้ฮะ จุดที่ผมอยู่เนี่ยก็คือจุดที่เขาเอาพีซมาวางกันนะครับ ก็คือว่าเอาพีซมาโยน เอส พี นะครับ ของผมก็มีพีซโยน เอส พี ให้นะฮะ โดยผม เติม เอส พี แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลภายใน สามสิบ นาทีเนี่ยว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่า ของ drop นะครับ ของ drop เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี อ่า ไคฟ้านะฮะ แล้วก็ แบกิ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้ครับขยะที่ที่ราคาดีๆฮะแล้วก็มีพวกแร่ของจากหนูครับอ่านแร่เนี่ยที่ตกมานะ นี่ก็คือราคาแพงนะฮะ เจอตัวตัวลูกน้องมายานี่ต้องเบิ้ลเลยนะ พยายามจบให้มันเร็วที่สุดครับโดยใช้ธนูไฟนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้เอาธนูไฟมาเนาะผมก็ใช้ธนูเงินธนูเงินไปก่อนนะครับ อ่าอินสติกนี่ใช้ธนู อ่าธนูเงินนะฮะตีนะฮะเพราะว่ามันเป็นธาตุความมืดนะฮะถ้าโดนธนูเงินไปก็ จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนหนูก็ใช้ธนูอะไรตีก็ได้นะครับ แล้วก็ ลูกน้องมายานี่ไอตัวแมงนะฮะใช้ธนูไฟตีครับ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในสามสิบนาทีเนี่ยเราฟาร์มได้เท่าไหร่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบเวลา สามสิบ นาที แล้วก็ กัมก็ใกล้จะหมดละ โอเค หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองขายขยะนะครับ ว่า กัมหนึ่งอันเนี่ย สามสิบ นาทีเนี่ย มัน ได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ มาดูกันที่ตัวพ่อค้า เดี๋ยวผมจะทำ โอ ซี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปที่ตัวพ่อค้ากันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาตัวพ่อค้าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขยะคุกสองมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีของจากเต่าแมงทอง ของจากแมงลูกน้องมายา แล้วก็สายฟาร์มเบกินะฮะ แล้วก็ ไอ้ พวก แร่จากหนู แร่โอลิที่ drop จากหนู ผมโชคร้ายหน่อยที่ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวโยนไปที่ พ่อค้าเลยนะครับว่าขายได้เท่าไหร่นะฮะ เอ๊ะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อน ตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่นนะ อันนี้คือเป็นขยะอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมโอรินะครับ ถ้าโชคดีได้โอริมานี่โอเคเลยนะครับ มีอะไรอ้อม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอีกไหม มีใบชุบ โอเค เอามา ก็ หลักๆได้ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสาม เซนนีนะครับ เจ็ดสามสองเก้าสาม เซนนีนะครับ ซึ่งก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ คุ้มนะครับ หนึ่งกัมนะครับ ได้ เจ็ดหมื่น นะฮะ ก็ นี่ขนาดไม่ drop โอริไม่ drop พวกฟูลเพจเกาะปูอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังได้ราคา เจ็ดหมื่น นะฮะ เพื่อนๆก็ ลองไป ฟาร์มไปเวลกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ